สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบสี่ นะคะพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองค่ะนะคะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้มันอาจจะไม่ตรงกับพี่น้องท่านใดท่านหนึ่งนะคะวันเกิดใดวันเกิดหนึ่งนะอ่าคุณป้าหมอก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเรานำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้ก็ดีแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะคะหรือนะคะใครที่เห็นว่านะคะคลิปนี้มีประโยชน์ป้าหมอก็ ขอกำลังใจนะหนึ่งแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเปิดการมองเห็นหน่อยนะกดไลค์ด้วยว่าอย่างนั้นก่อนหน้านี้ป้าหมอได้ลงคลิปนะคะเพื่อที่จะบอกประชาสัมพันธ์นะเกี่ยวกับโปรพิเศษนะคะในเรื่องของการดูดวงนะคะในแต่ละชนิดนะคะให้กับพี่น้องได้ทราบเนาะและก็โปรสำหรับเรียนดูดวงง่ายๆตามแบบฉบับของป้าหมอนะคะส่งท้ายปีนะพี่น้องก็ไปฟังรับฟังรับชมดูนะคะและถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะคะเออหรือเห็นว่ามีประโยชน์กับตัวเองนะคะและมีกำลังทัก ไอ ดี ไลน์ค่ะพี่น้องค่ะนะและเราก็จะได้ดูดวงกันหรือเราจะได้ลงมือเรียนกันนะคะพี่น้องจ๋านะเอาอย่างนั้นกันเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลา ทำนายดวงรายวันกันเลยนะคะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันนะคะในวันพรุ่งนี้อ่าพี่น้องวันอาทิตย์นั้นให้นะคะเรื่องของการเงินดีนะคะสำหรับแปดเหรียญเงินดีหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะมีความรู้สึกว่าลงทุนอะไรเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็มีเม็ดกำไรเข้ามาแล้วบ้างสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์และก็อาจที่จะเดินทางนะคะเดินทางนะพักผ่อนไปด้วยในตัวหาลูกค้าหาสินค้าจำหน่ายนะคืออย่างนี้อารมณ์ดีเป็นพิเศษเห็นไหมคะพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภเข้ามาโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์แต่ว่าไม่วายที่จะลังเลสงสัยนะคะไม่วายที่จะกดดันตัวเองในบางเรื่องและก็อาจที่จะมีหนึ่งหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้พี่น้องวันอาทิตย์ตัดสินใจเลือกในวันพรุ่งนี้ก็แนะนำค่ะให้เราเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดนะคะพี่น้องจ๋าในวันพรุ่งนี้นะฉะนั้นให้ออกมาโดยรวมดีมากเลยนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขแปดศูนย์นะคะและก็หนึ่งเก้าสอง แปดศูนย์หนึ่งเก้าสองค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนนะจ๊ะดูกันนะคะพี่น้องวันจันทร์ก็มีความรู้สึกว่ากลุ้มใจเครียดนะคะ เครียดกลุ้มนอนไม่หลับเครียดในเรื่องของบริวารเครียดในเรื่องของการงานหรือเครียดในเรื่องของการเงินในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันจันทร์ระมัดระวังนะคะจะมีปากมีเสียงมีเรื่องผิดใจกันนะคะคนในครอบครัวหรือไม่ก็บริวารในที่ทำงานนะคะถ้ามินเมว่าจะเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะพี่น้องวันจันทร์สิ่งที่จะช่วยได้ก็คือนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะพี่น้องจ๋าถ้าเรานิ่งนะคะจากหนักเป็นเบาจากเบาไม่เกิดนะเรานิ่งไว้ก่อนนะคะพี่น้องจ๋านะในวันพรุ่งนี้นะคะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะพี่น้องคะอันตรายนะต้องนิ่งและก็รอนะเห็นไหมคะรอแล้วก็นิ่งนี่นะก็จะช่วยได้เยอะนะคะแต่ในเรื่องของการเงินนั้นดีนะคะการเงินเนี่ยสมมติเรากุ้มเรื่องเงินในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันจันทร์ก็จะมีเม็ดเงินเข้ามา มีผู้นำแนวทางช่องทางในเรื่องการเงินมาให้กับพี่น้องวันจันทร์นะคะแน่นอนนะในวันพรุ่งนี้นี่เองนะสำหรับไพ่หนึ่งเด็กถือเหรียญนะคะอีกตัวหนึ่งก็คือระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในบ้านในช่องในใช้งานนะคะได้ด้วยนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะและก็คืนนี้นอนให้หลับนะคะพักผ่อนให้เพียงพอไม่อย่างนั้นแล้วเราก็จะไม่สบายเอานะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขเก้าหนึ่งหก แล้วก็เก้า เก้าหนึ่งหกเก้าค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันอังคารจริงๆแล้วเนี่ยอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นหรือมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่มีตั้งเจ็ดเรื่องเนี่ยนะคะพี่น้องวันอังคารค่ะในวันพรุ่งนี้แก้ไขได้นะมีคนช่วยเหลือนะไม่ว่าเราจะมีปัญหาเรื่องงานหรือเงินก็แล้วแต่ที่เก็บเอาไว้คนเดียวนะคะและก็พยายามที่จะแก้แก้ด้วยตนเองนะพักใหญ่หนึ่งแล้วเนี่ยแก้ไม่ได้ก็เตือนนะคะแนะนำก็คือให้ปรึกษาคนรักคนในครอบครัวบริวารเห็นไหมแต่จริงๆแล้วพี่น้องวันอังคารนั้นมีสติปัญญามีไอเดียมีสมองเป็นเลิศอยู่แล้วก็ขึ้นไพ่เทพแห่งเวทมนต์ปัญหาต่างๆนั้นเนี่ยย่อมจัดการได้เป็นอย่างดีว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องจ๋าเห็นไหมคะบุญกุศลหนุนนำให้พี่น้องวันอังคารนะคะแก้ปัญหาได้อุดมสมบูรณ์ขึ้นประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนะว่าอย่างนั้นนะคะระวังสุขภาพด้วยค่ะนะคะกระดูกนะคะความดันต่ำนิดๆนะระมัดระวังเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขเจ็ดสองหนึ่งแล้วก็ศูนย์หนึ่ง เจ็ดสองหนึ่ง ศูนย์หนึ่งค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนคะเป็นพระเลยนะคะพุธกลางวันนิ่งขึ้นเย็นขึ้นนะคะเข้าใจชีวิตนี่เห็นไหมคะหาความรู้ใส่ตนเองนะปฏิบัติธรรมนี่นะพระฤาษียังคงที่จะควบคุมทัพได้อยู่เนาะเออดูแลบริวารกิจการนะเป็นผู้นำนะเดินทางประสบความสำเร็จนะและมีความรักความเมตตาเย็นขึ้นนิ่งขึ้นนะคะพี่น้องขาเนาะฉะนั้นไพ่ในลักษณะแบบนี้พี่น้องวันพุธกลางวันเจ้าค่ะดีค่ะดีทุกเรื่องด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเรื่องของการเงินเหรอเรื่องของบริวารก็เยี่ยมนะคะพี่น้องจ๋าในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขห้าสี่ เจ็ดสี่ห้าสี่เจ็ดสี่ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันค่ะพุธกลางคืนบอกว่านะคะอ่าบอกว่าระวังระมัดระวังนะคะในวันพรุ่งนี้จะมีบริวารทิ้งภาระทิ้งความเดือดร้อนไว้กับพี่น้องวันพุธกลางคืนหน่อยล่ะนะคะเช่นอย่างบอกนะคะหยุดงานโดยไม่บอกไม่กล่าวแล้วก็ทิ้งภาระงานให้เรารับผิดชอบนะว่าอย่างนั้นได้ด้วยนะคะแต่ดูว่าจะเต็มใจอยู่นะเออไม่เป็นไรค่ะพี่น้องค่ะนะแล้วก็โชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวค่ะและก็อาจที่จะเดินทางออกนอกพื้นที่นะคะไปแก้ปัญหาไปหาหมอก็ได้นะคะหรือพี่น้องวันพุธกลางคืนท่านไหนที่มีปัญหาอุปสรรคนะคะเบาบางแล้วแก้ได้แล้วเริ่มดีขึ้นแล้ว ถ้าป่วยก็เริ่มที่จะหายแล้วนะคะพี่น้องจ๋านะไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะการงานก็ยังคงโดดเด่นอยู่เหมือนเดิมค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขห้า สี่แล้วก็หก ห้า ห้า สี่ หก ห้าค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีบอกว่ายังไง บอกว่านะก่อนหน้านี้อาจจะเดินทางนะคะหรือกำลังวางแผนที่จะเดินทางไปไกลๆไปทำงานนะคะแล้วก็มีความห่วงใยคนที่อยู่ข้างหลังอันนี้ก็แนะนำเหมือนเดิมถ้าเกิดว่าเราไปแล้วเจริญรุ่งเรืองเชิญค่ะพี่น้องค่ะนะคะเอออย่าได้กลัวนะคะทุกที่ที่เราไปแล้วเจริญรุ่งเรืองที่นั้นเป็นของเรานะคะพี่น้องคะเป็นแบบนั้นกันปัญหาต่างๆโดนจัดการโดนแก้ไขสำเร็จนะด้วยดาบสวมมงกุฎนะคะอุดมสมบูรณ์ขึ้นการงานโดดเด่นกิจการมีโอกาสขยับขยายมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีพ่อหมอถือว่าโดดเด่นเหมือนกันนะคะสำหรับพี่น้องนะโอเคเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขอ่าน่าจะเป็นเลขประจำตัวของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขแปดหนึ่งสามแปด แปดหนึ่งสามแปดค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่น้องวันศุกร์พี่น้องวันศุกร์นั้นบอกว่าอืมพี่น้องวันศุกร์นั้นบอกว่าการงานโดดเด่นยังคงควบคุมทัพอยู่นะคะแล้วก็อาจที่จะเป็นห่วงบริวารคนรักคนในครอบครัวนะคะบริวารบางท่านอาจจะเจ็บป่วยหรือเราไปร่วมงานขาวดำนะคะญาติสนิทมิตรสหายหรืออย่างไรได้ด้วยนี่อย่างนี้นะ ส่วนเรื่องของการเงินเงินเข้านะคะพี่น้องจ๋านะมีเงินเข้าแต่มีรายจ่ายมีปัญหาตึงเครียดนะคะอืมแล้วก็กังวลในเรื่องของการเงินพอสมควรสำหรับพี่น้องวันศุกร์ พี่น้องวันศุกร์ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะอ่าใครที่เป็นโรคกระดูกกระดูกทับเส้นโอกาสกำเริบมีอย่ายกของหนักนะคะส่วนหลังทั้งหมดเลยนะคะพี่น้องขาไม่ค่อยโอเคนี่นะแล้วก็เลิกวิตกกังวลนะคะพักผ่อนให้เพียงพอนอนให้หลับนะคะทุกอย่างสามารถจัดการได้ด้วยราชินีถือไม้เท้าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะพี่น้องค่ะเอาอย่างนี้กันเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสี่หนึ่งศูนย์แล้วก็แปดค่ะสี่หนึ่งศูนย์แปดค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันเสาร์ยังคงทำงานเคลียร์งานลุยๆหนักๆเลยนะคะนี่พร้อมกับความเหน็ดเหนื่อยและปัญหาอุปสรรคมีแต่ไม่เป็นไรด้วยความที่เราขยันอดทนและมีความเซ็งเบื่อบริวารมากเลยนะคะอันนี้ก็ต้องปรับที่ตัวเองค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะและก็อาจจะเดินทางนะประสานงานทำกิจทำการไปหาลูกค้าหาสินค้าจำหน่ายเจรจาสำเร็จนะคะด้วยความที่เป็นสตริงไม่ว่าปัญหา หนักๆนะคะยากเย็นขนาดไหนก็แล้วแต่พี่น้องวันเสาร์ก็สามารถแก้ไขได้อย่าได้เป็นห่วงนะคะด้วยความที่เราเป็นคนที่มีสติปัญญาเป็นเลิศแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งพี่น้องวันเสาร์เห็นไหมคะอ่าเลิกเซ็งค่ะลุกขึ้นมาค่ะนะคะทำงานไปค่ะนะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเราส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขเจ็ดสี่แล้วก็สี่แปดค่ะเจ็ดสี่สี่แปดค่ะขอให้เฮงๆค่ะ ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดเนาะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงดูแลตัวเองเป็นพิเศษด้วยนะคะพี่น้องคะเป็นห่วงค่ะสวัสดีค่ะ